ปักหมุดร้านบุฟเฟ่ต์ต๊อกเกาหลีที่คุ้มมาก สองเจ็ดหก เน็ตรวมเครื่องดื่ม มีของกินเล่นและอาหารเกาหลีเพียบ วันนี้เรามาที่ร้าน Hotpokki ร้านเปิดใหม่ซอยศรีนครินทร์ สี่สิบสองข้ามห้างซีคอนสแควร์อาหารต๊อกต่างๆเยอะมาก
ตรง ลาย
สามารถมาตักกี่รอบก็ได้ ผักสดๆ ลูกชิ้นต่างๆ ต๊อกก็มีให้เลือกหลากหลาย
หมู
คือดี สันคอสามชั้นมันอันนี้อร่อยมาก
เส้น
ของทอดของทานเล่นจัดเต็ม มีทั้งไก่ทอดซอสเกาหลีทอดเห็ดเข็มทองทอด
กุ้ง
มันเทศมันหวานทอด คิมมาริ คิมบับ จับแช โอเด้งร้อนๆ เกี๊ยวนึ่งมันดู รามยอนต่างๆ เครื่องดื่มกดได้ไม่อั้น ใส่แก้วเยติเก็บความเย็น มาปรุงซอสสำหรับทำน้ำซุปกัน เราสามารถที่จะเลือกปรุงซอสเอง หรือให้ทางร้านปรุงให้ได้ตามสูตรของร้าน เราทานแบบไม่ค่อยเผ็ด ใส่ครีมซอสสองช้อนรสชาติละมุนมาก
รส
เผ็ดน้อยกำลังดี มาต่อกันที่ของหวาน มีโซนแพนเค้กให้เราได้ทำเอง
ปิดท้ายด้วยการทำข้าวผัด เราขอให้ทางร้านปรุงให้ เริ่มจากการเตรียมข้าวและเครื่อง และน้ำซอสที่เอาไว้ใช้ผัด เอาลงมาผัดคลุกเคล้าบนกระทะหอมมาก มื้อนี้อิ่มอร่อยคุ้มสุดๆ ฉลองสาขาใหม่ โปรโมชั่นมาสี่จ่ายสามสิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะ
ถึง
รีบมาลองกัน